มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ หานเซินเร่งฝีเท้าของตัวเองขึ้น และเนื่องจากในตอนนี้หกวิถีเดินช้าลงไปมาก ทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หกวิถีขมวดคิ้ว แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขายังคงเดินหน้าต่อไปในความเร็วที่เท่าเดิม แม้แต่อี้เมียวและราชาสิงโตหยกน้อย เห็นระยะห่างระหว่างทั้งสองคนพวกเขาก็ต้องช็อก มันไม่ใช่แค่หานเซินสามารถเดินเคียงคู่ไปกับหกวิถีได้ แต่เขายังสามารถเร่งฝีเท้าขึ้นเพื่อนำไปอีกด้วย พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน การที่ได้เห็นใครบางคนไปถึงแสงแห่งพระเจ้าจุดที่สิบแปดนั้น เป็นอะไรที่หาได้ยากแล้ว มันจึงทำให้พวกเขาช็อกอย่างมาก เมื่อเห็นว่าหานเซินเร่งฝีเท้าเพิ่มขึ้นอีก หลังจากเดินผ่านมันไป พวกเขาขยี้ตาตัวเองเพื่อความแน่ใจ แต่ฮันเซนก็เร่งฝีเท้าขึ้นจริงๆ ในตอนนี้เขากำลังวิ่งเหยาะๆเข้าไปใกล้จุดที่สิบเก้าขึ้นเรื่อยๆ อีเหมียวและราชาสิงโตหยกน้อยช็อกเกินกว่าที่จะพูดอะไรออกมาได้ พวกเขาไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลยว่าจะได้เห็นใครบางคนวิ่งเหยาะๆไปยังแสงแห่งพระเจ้าจุดที่สิบเก้า ไม่แปลกเลยที่เขาเอาชนะเราได้ เขาวิเศษจริงๆ ราชาสิงโตหยกน้อยไม่ได้รู้สึกเสียใจที่แพ้เดิมพัน บอกตามตรงตอนนี้มันดีใจด้วยซ้ำไป อี้เมียวไม่ได้พูดอะไรออกมา ริมฝีปากของเธอสั่นขณะที่มองหานเซินที่กำลังวิ่งเหยาะๆอยู่ในระยะที่ไกลออกไป เรื่องแบบนี้เป็นไปได้ยังไงกัน เขาเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง แค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น อีเมียวมีสีหน้าที่สับสน ไม่นานหลังจากนั้นหานเซินก็เข้าไปในแสงจุดที่สิบเก้าได้สำเร็จ และเขาก็วิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้นเรื่อยๆราวกับเด็กที่กำลังวิ่งกลับบ้านหลังจากเลิกเรียน ฮงวิถียังคงค่อยๆเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และแต่ละก้าวของเขาก็เป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็สามารถไปถึงแสงแห่งพระเจ้าจุดที่สิบเก้าจนได้ สีหน้าของหกวิถีนั้นดูมุ่งมั่นอย่างมาก เขายังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความเร็วเท่าเดิม และถึงแม้ชุดของเขาจะชุ่มไปด้วยเหงื่อ แต่พวกมันก็ไม่สามารถหยุดเขาเอาไว้ได้ ตอนนี้หกวิถีเป็นเหมือนกับดาบเล่มหนึ่ง ดาบที่ไร้ซึ่งความกลัว ไม่ว่าเบื้องหน้าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรรออยู่ มันก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เขาล้มเลิกความพยายามที่จะไปต่อ เมื่อหกวิถีเข้าไปในแสงแห่งพระเจ้าจุดที่สิบเก้าได้ หานเซินก็หายเข้าไปที่ปลายอุโมงค์เรียบร้อยแล้ว ภายในอุโมงค์นั้นมีแสงแห่งพระเจ้าอยู่ทั้งหมดสิบเก้าจุดที่คอยสาดส่อง ความสว่างไปทั่วทั้งอุโมงค์ แต่น่าแปลกที่ปลายสุดของแสงอุโมงค์นั้นมืดมิด ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความมืดมิดนั้น เพราะไม่เคยมีใครเข้าไปข้างในมาก่อน ตอนนี้เมื่อเห็นหานเซินเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดาย มันก็ทำให้ดวงตาของหกวิถีส่องประกายออกมาด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า เขาไปถึงปลายอุโมงค์จริงๆได้อย่างนั้นหรอ อีเมียวคิดว่าเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังช็อกที่เห็นว่าฮานเซินไปถึงปลายอุโมงค์ได้สำเร็จ เธอไม่รู้ว่าโบราณสถานของพระเจ้าที่อยู่มานานแค่ไหนแล้ว และมันมีสิ่งมีชีวิตมากมายแค่ไหนที่กลายเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดในที่แห่งนี้ มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดและสปิริตทั้งหลายที่ออกไปจากที่นี่ กลายเป็นหัวหน้าของที่ไหนสักแห่งใน God Sanctuary บางคนก็กลายเป็นจักรพรรดิหรือมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด Berserk ก็มี แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยมีใครไปถึงปลายอุโมงค์มาก่อน แสงจุดที่สิบเก้าคือแสงไกลสุดที่กึ่งเทพเคยไปถึง ฮานเซินเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง แต่เขากลับไปถึงที่ปลายสุดของอุโมงค์ นอกจากนั้นแล้วเขายังดูไม่ลำบากเลยสักนิด เขาสามารถวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างอิสระ ถ้าอีเมียวไม่ได้มาเห็นด้วยตาของตนเอง เธอก็ไม่มีทางจะเชื่อเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอน เขาเป็นใครกันแน่ มนุษย์ทำได้สำเร็จจริงๆเหรอเนี่ย อีเมียวรู้สึกสับสนไปหมด ไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นหัวหน้าของเรา หัวหน้าแข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ดวงตาของราชาสิงโตหยกน้อยนั้นเบิกกว้าง มันไม่ได้คิดว่าการที่หานเซินเป็นหัวหน้านั้นเป็นเรื่องที่อับอายอีกต่อไป ตอนนี้มันพยายามนึกถึงผลประโยชน์ที่อาจจะได้รับหลังจากทำงานรับใช้หานเซิน หกวิถีนั้นเหมือนกับดาบที่ไร้เทียมทาน เขาค่อยๆก้าวเข้าไป ใกล้ๆปลายอุโมงค์เรื่อยๆ แต่ละก้าวของเขานั้นแน่วแน่ราวกับว่าไม่มีอะไรในจักรวาลที่จะหยุดเขาได้ หนึ่งก้าว สองก้าว สามก้าว หกวิถีเข้าใกล้เส้นชัยขึ้นเรื่อยๆ เขาใกล้จะถึงความมืดมิดที่ปลายสุดของอุโมงค์ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เขาสามารถมองเห็นได้ในตอนนี้ เมื่อราชาสิงโตหยกน้อยและอี้เมียวสงบสติลงได้ พวกเขาก็หันกลับไปมองที่หกวิถี พวกเขาต้องการจะเห็นว่าหกวิถีไปถึงปลายอุโมงค์แสงแห่งพระเจ้าได้เช่นกันหรือเปล่า หกวิถีค่อยๆเข้าไปใกล้ความมืดมิดข้างหน้า แต่การเดินของเขาแต่ละก้าวนั้นช้าลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น พลังของแสงแห่งพระเจ้านั้นไม่ใช่สิ่งที่หกวิถีจะสามารถต้านทานได้ ตอนนี้น้ำหนักเริ่มที่จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ใครจะรู้ว่าพื้นของอุโมงค์นั้นถูกแสงแห่งพระเจ้าสาดส่องลงมาเป็นเวลายาวนานแค่ไหนแล้ว แต่ตอนนี้ภายใต้เท้าของหกวิถีเริ่มจะมีรอยร้าวให้เห็น ทุกก้าวของหกวิถีนั้นได้ทิ้งรอยเท้าของเขาเอาไว้บนพื้นหินด้านล่าง ตอนนี้หกวิถีเดินห่างออกไปจากแสงแห่งพระเจ้าจุดที่สิบเก้ากว่าร้อยเมตรแล้ว ซึ่งนอกจากหานเซินมันก็ไม่เคยมีใครมาได้ไกลขนาดนี้มาก่อน แต่หกวิถีต้องการมากกว่านั้น เขาต้องการจะไปให้ถึงความมืดมิดข้างหน้าเช่นเดียวกับหานเซิน ราชาสิงโตหยกน้อยและอี้เมียวต่างก็จ้องมองหกวิถีตาไม่กระพริบ ถึงมันจะไม่ใช่พวกเขาที่เดินอยู่ตรงนั้น แต่พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็น หนึ่งก้าว สองเก้าสามเก้า ร่างกายของหกวิถีคมมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาไม่ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนคนหนึ่งอีกต่อไปแล้ว เขาให้ความรู้สึกราวกับว่าตัวเองเป็นดาบที่เดินได้ เกือบจะถึงแล้ว อีกแค่สิบเมตรเท่านั้น อีเมียวกำหมัดของเธอด้วยความคาดหวัง เลือดภายในร่างกายของหกวิถีเริ่มจะไหลออกมาจากผิวหนัง ทำให้เขาดูเหมือนกับดาบสีแดง อดทนไว้ อีกแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น อีเมียวต้องการให้หกวิถีไปถึงปลายอุโมงค์เช่นเดียวกัน เพราะนั่นจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ร่างกายของหกวิถีถูกย้อมเป็นสีแดงทั้งตัว เขาก้าวไปอย่างช้ามากๆ แต่ในที่สุดเขาก็ไปยืนอยู่ต่อหน้าความมืดมิดจนได้ แสงสว่างและความมืดมิดแบ่งแยกทั้งสองโลกเอาไว้ หกวิถียืนอยู่ตรงหน้ากำแพงสีดำที่กั้นระหว่างทั้งสองโลก เขาไม่สามารถมองเห็นอะไรที่อยู่ในความมืดมิดนั้นได้ เขายังต้องก้าวไปอีกหนึ่งก้าวเพื่อจะเข้าไปข้างใน แต่หกวิถีแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่สามารถก้าวขาออกไปได้ เข้าไปข้างในให้ได้ อีเมียวตะโกนออกมาจากใจจริงของเธอ ภายในจิตใจของหกวิถีนั้นกำลังร้องตะโกนอยู่เช่นกัน แต่ถ้าเขาก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเพื่อจะเข้าไปในความมืดนั้น เขากลัวว่าร่างกายของตัวเองจะแตกสลาย แสงแห่งพระเจ้านั้นกดดันทั้งร่างกายของเขาเอาไว้ และไม่ว่าเขาจะออกแรงมากแค่ไหน ขาของเขาก็ยังคงปักอยู่กับพื้น เขาไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ หกวิถีอยากจะรู้ให้ได้ว่าภายในความมืดมิดนั้นมีอะไรรออยู่ แต่เขาไม่สามารถขยับร่างกายของตัวเองได้ เขาอยู่ห่างออกไปเพียงแค่หนึ่งก้าว แต่ความมืดมิดนั้นดูเหมือนกับอยู่ไกลแสนไกล ในตอนนี้หานเซินก้าวเข้ามาในอุโมงค์แสงแห่งพระเจ้า บริเวณแห่งนี้ดูมืดมิดอย่างมาก แต่เมื่อเขาผ่านความมืดนั้นเข้ามา มันก็ไม่ต่างอะไรจากม่านบางๆที่บดบังการมองเห็นเท่านั้น ก่อนจะเข้ามาหานเซินก็ได้เตรียมตัวต่อสู้เอาไว้แล้ว แต่เขากลับพบว่าตัวเองอึ้งและพูดไม่ออกแทน เพราะที่รอเขาอยู่หลังความมืดมิดนั้นก็คือห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนกับห้องรับรองทั่วๆไป มันมีโต๊ะ เก้าอี้ ถ้วยชา และม้านั่งที่ทำมาจากคริสตัลที่หานเซินคุ้นเคย พวกมันดูเหมือนกับสิ่งที่หานเซินเคยเห็นภายในห้องควบคุมหลัก แถมโต๊ะและเก้าอี้มีการออกแบบที่เหมือนๆกันด้วย
ทำไมถึงได้มีห้องของคริสตัลไลเซอร์อยู่ในอุโมงค์แสงแห่งพระเจ้าได้
สมองของหานเซินเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เทคโนโลยีของคริสตัลไลเซอร์ไม่ควรจะมาอยู่ในที่ God Sanctuary เพราะยังไงซะหานเซินก็ไม่สามารถใช้ดวงของเขาใน God Sanctuary ได้ ดังนั้นเทคโนโลยีอื่นๆของพวกเขาก็ไม่น่าจะใช้ได้เช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ห้องที่ดูเหมือนกับของคริสตัลไลเซอร์นี้ก็มาอยู่ตรงหน้าของเขา
มันเป็นแค่ห้องห้องหนึ่ง บางทีใครบางคนอาจจะเคลื่อนย้ายมันมาที่นี่ แต่ที่นี่คือปลายสุดของอุโมงค์แสงแห่งพระเจ้า ใครกันที่มีความสามารถพอจะเคลื่อนย้ายทั้งห้องของคริสตัลไลเซอร์มาที่นี่ได้
หานเซินมองไปรอบๆเพื่อจะหาคำตอบ แต่หลังจากที่มองดูรอบๆห้องอยู่หลายครั้งเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบ รอบๆตัวของเขาดูเหมือนจะเป็นแค่วัตถุธรรมดาธรรมดา หานเซินลองนั่งบนเก้าอี้ดู แล้วเขาก็สามารถยืนยันได้ว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เขาพบในห้องควบคุมหลัก แม้มันจะดูแข็งเหมือนกับคริสตัล แต่จริงๆแล้วมันทั้งอ่อนและนุ่มนิ่ม ตอนนี้หานเซินคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากที่ด้วงของเขาไม่สามารถนำมาใน God Sanctuary ได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับห้องนี้ หลังจากนั้นสายตาของหานเซินก็จับจ้องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ทางด้านซ้ายของห้อง มันมีลิ้นชักที่ทำมาจากคริสตัลสีดำตั้งอยู่กับกำแพง หานเซินเดินเข้าไปและพยายามจะดึงลิ้นชักออกมา แต่เขาไม่สามารถจะดึงให้มันเปิดออกมาได้ เขาลองพยายามอีกครั้ง แต่ก็พบว่ามันถูกล็อกเอาไว้ หานเซินตัดสินใจนำดาบไทอาออกมาแล้วฟันใส่ลิ้นชัก แต่การโจมตีของเขาไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ที่ผิวของมันเลย สีหน้าของหานเซินเปลี่ยนไป เขาใช้พลังทั้งหมดฟันใส่ลิ้นชักอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ได้ ขณะที่หานเซินพยายามคิดหาวิธีที่เปิดออก ด้วงของเขาก็เริ่มจะส่องแสงออกมา หานเซินไม่เคยเห็นด้วงทำงานตอนอยู่ใน God Sanctuary มาก่อน แต่ตอนนี้มันกลับมีชีวิตขึ้นมา
ห้องควบคุมถูกค้นพบ คุณต้องการจะเชื่อมต่อหรือไม่
เสียงอัตโนมัติของด้วงดังขึ้นมา
เชื่อมต่อ
หานเซินรีบพูดออกมาแม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยความประหลาดใจก็ตาม ห้องแห่งนี้เป็นเหมือนกับห้องควบคุมหลักจริงๆ เทคโนโลยีของคริสตัลไลเซอร์อย่างด้วงถึงสามารถใช้งานได้ มันเกินความคาดหมายของหานเซินไปมาก เนื่องจากมันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ทุกคนจะรู้ว่าเทคโนโลยีนั้นไม่สามารถใช้งานได้ภายใน God Sanctuary ผู้คนมากมายได้ทดลองทฤษฎีนี้ภายใน God Sanctuary และผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนกันทั้งหมด ตั้งแต่เทคโนโลยีธรรมดาอย่างหลอดไฟไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำยุคอย่าง Warframe มันไม่มีอะไรที่สามารถทำงานภายใน God Sanctuary ได้ พวกมันไม่ต่างอะไรไปจากเศษเหล็กเมื่ออยู่ในที่แห่งนี้ แม้แต่เทคโนโลยีของ Crystallizer อย่างด้วงก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นกัน หานเซินไม่แน่ใจว่าทำไมตอนนี้จู่ๆมันถึงใช้งานได้
สร้างการเชื่อมต่อกับห้องควบคุม
สัญลักษณ์บนตัวด้วงเรืองแสงออกมาและมันก็บินไปที่ลิ้นชักคริสตัล หลังจากนั้นหานเซินก็ได้ยินเสียงบางอย่างถูกปลดล็อก และลิ้นชักที่ปิดสนิทอยู่ก็เปิดออกมา
การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์
แสงของด้วงค่อยๆจางลงไปหลังจากที่ลิ้นชักถูกเปิดออก หานเซินมองเข้าไปข้างในลิ้นชัก และเขาก็เห็นเป็นเครื่องจักรที่ดูเหมือนกับคริสตัลกำลังเรืองแสงอยู่ มันดูเหมือนเป็นแผงควบคุมอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่ากำลังมองอะไรอยู่
นี่คืออะไร
หานเซินถามด้วง ด้วงตอบด้วยเสียงที่เหมือนกับเครื่องจักร
มันคือคอมพิวเตอร์ มันเอาไว้ใช้ทำอะไร
หานเซินถาม
เนื่องจากมีข้อมูลไม่เพียงพอ ทำให้ไม่สามารถตอบคำถามของคุณได้
ดวงเรืองแสงออกมาขณะที่ตอบ ฮานเซนขมวดคิ้ว เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีของคริสตัลไลเซอร์มากนัก และเขาก็ไม่สามารถใช้งานมันได้เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรกับมัน ขณะที่ฮานเซนกำลังคิดอยู่ว่าควรจะทำยังไงดี ประตูที่อยู่อีกด้านหนึ่งของห้องก็ถูกเปิดออก ฮานเซนเดินเข้าไปดูด้วยความสงสัย และดูเหมือนว่าห้องถัดไปนั้นจะเป็นห้องนอน เนื่องจากมีเตียงคริสตัลที่ดูนุ่มสบายตั้งอยู่ที่กลางห้อง บนเตียงมีผ้าห่มอยู่ มันดูยับยู่ยี่ราวกับว่ามีเจ้าของเตียงเนี้ยลุกออกไปด้วยความเร่งรีบ ฮานเซนเปิดผ้าห่มออก แต่เขาไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ หลังจากนั้นเขาก็เดินไปที่โต๊ะที่อยู่ที่หัวเตียง มันมีขวดคริสตัลที่มีของเหลวสีแดงอยู่ภายในตั้งอยู่บนนั้น ขวดนั้นมีฝาปิดอยู่ ฮานเซนดึงมันออก และจมูกของเขาก็ได้กลิ่นหอมที่รื่นรมของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นี่คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของพวกคริสตัลไลเซอร์อย่างนั้นเหรอ
ฮานเซนคิด ฮานเซนปิดฝากลับไปเหมือนเดิมและตัดสินใจเก็บขวดนั้นไป เขาเปิดลิ้นชักของโต๊ะออกเพื่อจะดูว่ามีอะไรอยู่อีกไหม เมื่อฮานเซนเปิดลิ้นชัก เขาก็เห็นสิ่งของหลายอย่างอยู่ข้างใน มันมีทั้งสิ่งของที่ดูเหมือนกับที่หนีบผมและของตกแต่งต่างๆ แถมมันยังมีขวดที่ดูเหมือนจะบรรจุพวกเมคอัพเอาไว้ด้วย แต่ท่ามกลางสิ่งของพวกนั้นที่สะดุดตาของฮันเซนที่สุดก็คือไดอารี่ เขาหยิบมันขึ้นมาจากลิ้นชักและเปิดมันออก มันมีตัวอักษรมากมายอยู่ภายใน ซึ่งตัวอักษรพวกนั้นดูเหมือนจะถูกเขียนเอาไว้อย่างงดงามด้วยลายมือของผู้หญิง แต่สิ่งที่ทำให้ฮันเซนตื่นเต้นที่สุดก็คือ มันถูกเขียนเอาไว้ด้วยภาษาโบราณของมนุษย์ ตอนนี้ฮันเซนรู้สึกดีใจที่เสียสละเวลาไปเรียนเกี่ยวกับภาษาโบราณ ไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะไม่สามารถอ่านตัวอักษรที่อยู่ในไดอารี่นี้ได้ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ